กล่าวทักทายสบายดีโมสุขูสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอง YUB AVERN สำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อ เช้าเนาะ กำลังสิออกไปไร่เนาะ มามื้อนี้ก็มาหลายๆคนเนาะทั้งเบิดทั้งครอบครัวแหละ มีน้องชายแล้วก็มีแม่มีพ่อเนาะ เฮาไป เฮ็ดไร่ ไร่ลกนั่นแหละไร่ปีกายเนาะเฮาสิไปถางคืน ไปปลูกข้าวคืนเนาะ อาชีพของชาวไร่เนาะ โอเคทุกคนสามารถติดตามเบิ่งติดตามชมได้ยาวๆเลยเนาะ นี่แหละไร่ลกเนาะ หรือว่าไร่ปีกาย เฮา เสียหญ้าคืน แล้วก็มาปลูกข้าวคืนอีก นี่ก็จะแม่นมันต้นเฮาปลูกอยู่ แคมไร่ นี่นี่เฮาเสียแล้วนะ เขตนี้นี่เฮาเสียหญ้าเรียบร้อยแล้ว อาทิตย์ก่อนเฮาเสีย แต่ว่า หญ้ามันบ่ค่อยหลายปานใดย้านเฮาเวลาเฮาจูดมันบ่ไหม้ เพราะว่าเราใช้เวลาดนเฮาเสียปะมัน ตอนนี้ก็ยังบ่แล้วเนาะเฮาเสีย เสียหญ้านี่ ครึ่งเดือนสามนี่เราจะ ซักข้าวแล้วเนาะ เพราะว่าไร่ลกเขาจะซักไว ถ้าเฮา ถางไร่ใหม่นี่ เดือนสี่นะจึงซักข้าว ไร่ลกนี่เดือนสาม นี่ฝนตกหลายมื้อนี่ย้านจูดบ่ไหม้เนาะ เพราะว่าหญ้ามันบ่ค่อยหลายอันนี้ก็ต้นข้าวเนาะ ต้นข้าวปีกาย อยู่นี่ก็มีเฟืองแน่เราจะเอาเฟืองนี้ไปยายลงลุ่มเนาะ เพื่อเวลาเราจูดมันไหม้หญ้าซุมนี้ เวลาเราซักข้าวบ่ให้มันรกปานใด แต่ที่จริงอันให้รกนี่ปกตินี่รกตลอดนะเขาเฮ็ดแต่ละปีแต่ละปีบ่คือให้เราทางใหม่ นี่ก็จะแม่นกองฟืนเขาตัดไว้เราเฮ็ดให้แล้วบัดเราเมื่อเราก็เจะเอาเมื่อและฟืนมาดังไฟ นี่บริเวณที่เรายังบ่ทันเสียเนาะยังบ่ทันเสียหญ้าหรือว่าถางหญ้านะแต่เราจะบ่เสียเพราะว่าใช้มีดเนาะเราเสียเนี่ยมันใช้เวลาโดนเติบเราก็เลยเอามีดมาตัดใช้มีดนั่นแหละนี่จะน้อยก็เขตนี้แหละเราสิเสียคืนตัดคืนหญ้ายังหลายยังบ่แล้วหากระตูบเนาะหรือว่าเที่ยงเที่ยงไร่เที่ยงไร่ปีกายเรามาพักอยู่นี่มากินข้าวเที่ยงจักหน่อย ตอนนี้ก็เวลาแปดโมงมาฮอดไร่นี่แปดโมงปลายสิเข้าเก้าโมงแล้วเพราะว่าเราย่างมาแต่บ้านก็ค่อนข้างช้าแหน่นี่จะแม่นบ่อนดังไฟแต่งกินตอนเที่ยงเห็นบ่ถือข้าวถือน้ำมาถือหม้อมานำอันนี้ก็ตุกน้ำตุกน้ำมือวานนี้เขาตักไว้อันนี้ก็จะแม่นหมากงาเนาะหมากงาที่เราตัดไว้อยู่นี่เอาในมันออกเรียบร้อยแล้วน้องชายกับแม่หากะมาฮอดอันนี้โตเขาเฮ็ดในเวลาเขามันขึ้นเนาะเขาไล่ประเภทอ่านกกระปีดเขาเฮ็ดแบบนี้มันดังแตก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 เขาห้อยไว้อยู่เทิงเนาะเห็นบ่นี่เอาไม้มาเสียบใส่แล้วก็ห้อยไว้อยู่ลุ่มก็เอาส่งหรือว่าเสื้อมามัดใส่เนาะ นี่ มันจะดัง ลมมันบ่แห้งมันบ่ค่อยดังปานใดถ้าลมพัดแห้งมันดังแห้ง แบบนี้แหละชีวิตชาวไร่พี่น้องเอ้ย นี่ บ่อนเฮาทางแล้วเนาะ เฮ็ดไร่แบบเลื่อนลอย แต่ละปีแต่ละปี ย้ายบ่อนเฮ็ด แต่ว่าปีนี้ก็บ่ได้ย้ายเฮ็ดแต่บ่อนเดียวหั้นแหละ ไร่ปีกายมา เสียหญ้าคืนปลูกข้าวอีก เนาะ ซอกอาหารการกินก็ค่อนข้างลำบากและช่วงเฮ็ดไร่นี่ บ่ค่อยมีเวลาไป หากินหาอยาก เนาะ บางทีก็ ถ้าผู้ใดดุนะ เลิกจากไร่นี่ต้องได้ออกไปหากินแน่นะ ไปหาปูหาปลาหั่นแหละ แต่บางคนขี้คร้านก็มีแต่มาแต่ไร่ก็มีแต่อยู่อยู่บ้านนั่นแหละ กินแต่แจ่วหั่นแหละ กับมันต้นข้าวมันต้น เบิ่งฮะบ่อนเฮาทางแล้วเนาะ มาทางนี้ โอ้ยเมื่อยไป พักผ่อน โอ้ กินน้ำกินในมานี่ เย็น กินน้ำแล้วเย็นรู้สึกว่า ชีวิตชาวไร่ พักผ่อนก่อนเมื่อยแห้งแหละทาง มาแต่พุ่น โอ้
Tự
นี่อาหารอยู่เที่ยงไร่
ถ่าย ถ่ายหามยำ
บ่มีหยังเลยนะมีแต่ผักล้วนๆมีซีนอีหยังซีนหมูมื้อวานนี้นะ ซีนหมูแห้ง
จะบอกใส่กระเป๋า
นี่ ข้าวที่เราป่นกับมันต้น แต่ว่ามื้อนี้ก็มันต้นใส่น้อยเดียวข้าวหลายกว่าเนาะ
อืมอืม
ซีนหมูแห้งใส่กับผักกาดแล้วก็ มีใบมะเขือป่า อ้าวลงมือลงมือ
จ้า
เอ็ดดัก
แซ่บบ่
อ๋อแซ่บ
กินอยู่ป่าอยู่เถียงไร่
อืม อ๋อกระบอก อ่ะเอ้ยเอ้ย
อืม
หนึ่งบาท
ตัดไง
ดอกเลยไหมอันนั้นหนาว
เอามาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินนำกัน
ไป
ซีมน้ำมันก่อนนี่ ซีมรสชาติเป็นจั่งใด อืม ก็โอเคอยู่ พอกินอยู่
ดอกไปค่ะ
นี่ไปสั่ง เพียป่า
อืม อืม
เพียป่าเนาะ
Này lo nhà xe là chả bảo à lo nhà xe đi là nhà mình sản phẩm.
ซีนหมู กินข้าวแล้วก็พักประมาณ สามสิบ นาที ลงอีกตอนแลง ฮอด สองสาม โมงก็กลับบ้านอีก เขาเลิกไวแน่เพราะว่าไร่ก็อยู่ไกล ใช้เวลาในการย่างแต่ไร่ฮอดบ้านก็หนึ่งชั่วโมง โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็สิจบลงเพียงเท่านี้เนาะ การมาถ่ายมารีวิวในหนึ่งวันอยู่ไร่ ต้องขอมกขอบใจทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมแต่ต้นจนจบ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อบ่พลาดมีคลิปใหม่ๆก็จะได้ชมอีก เอานะขอขอบใจ